ของสุกะหวาน มารู้จักก็เปรี้ยวสินะ ยำยำยำ พ่อครับแม่ครับ ผมไปก่อนนะครับ อรุณสวัสดิ์นะ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์นะไทโย แล้วข้าวกลางวันผมอะ ของฉันก็ด้วยนะ นี่เห็นหน้ากันทำแบบนี้เป็นสิ่งแรกเลยงั้นเหรอ อ่านี่ อย่าเลิกกินนักล่ะ แม่ครับ กระดุมหลุดแล้ว ผมไม่ใช่แม่นะ เว้ยอย่าเพิ่งกินสิ กลายเป็นคนขาดไทโยไม่ได้ซะแล้วสิ
ปีสองห้องสามไทโยคุง ให้มารายงานตัวในห้องอาจารย์ใหญ่ในเวลานี้ด้วย
เอ๊ะ ไปทำอะไรมาน่ะไทโย เอ่อยังไงก็เถอะ ต้องไปแล้วล่ะ ไว้เจอกันนะ เออคือขออนุญาตนะครับเออ พอดีผมถูกเรียกมาที่นี่นะครับ ไกลเนี่ย พูดตรงๆเลยนะ โคตรน่ารักเลย
คนที่เรียกคุณมา คือฉันเองค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่นี่หว่า จะหมุนเพื่ออะไรวะครับ
ไทโย
ไม่มีคำต่อท้ายด้วย
ฉันน่ะ รักคุณนะคะ
ฮะ
ฉันอยากเจอ
เอ๊ะ
มาโดยตลอดเลยล่ะค่ะ
เอ๊ะแต่แต่แต่เราเพิ่งเจอกันเองนะ
นี่น่ะไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะคะ
<laughs> ก็ เป็นการแกล้งกันสิๆนะครับ
นี่ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
เออ
ตรงนี้น่ะ
เออ
จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอ กินคุณไทโยนะ
พูดอะไรของเธอวะเนี่ย
ประมาทเหรอคะ
เออเออก็
ไม่เป็นไรหรอกนะคะฉันเองก็ประหม่าหรือเปล่านะ ต้องประหม่าอยู่แล้วสิ พอนี่นะเป็นครั้งแรกของพวกเรานี่นา ไทโย ได้ไหมคะ
เออ เออ เออ
เป็นอะไรไปอาโนะคุง กำลังไปได้สวยเลยนะ
มาจากไหนกันครับเนี่ย
เอาเลยอีกรอบอีกรอบ
อะไรของพวกแกวะเนี่ยปล่อยผมนะ
ใจเย็นก่อนนะอาโนะคุง
อ๋อแย่ที่สุดเลย
ผมทาคิคุชิจากกระทรวงต่างประเทศครับ จะอธิบายให้ฟังเองครับ
แล้วทำไมกระทรวงต่างประเทศมาอยู่นี่ได้วะเนี่ย
อย่างแรกเลย คุณคาเกนเป็นชาวจันทราครับ
คากินค่ะ เป็นชาวจันทรานะคะ
ชาวจันทราน่ะเหรอ แบบ มนุษย์บนดวงจันทร์อะไรเงี้ยนะ
ชาวจันทราเนี่ย จะตบตาพวกเราด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ และคอยซ่อนตัวจากโลกนะครับ
ไงเพราะเป็นหนังไซไฟได้แล้วเนี่ย
โดยญี่ปุ่นกับดวงจันทร์นั้นได้มีการเจรจากันแบบลับๆนะครับ และด้วยสาเหตุนี้เอง อาโนะคุงจึงถูกเลือกโดยรัฐบาลให้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ ยินดีด้วยนะอาโนะคุง
ยินดีด้วยนะ
ยังไงตอนนี้ก็ช่วยดูวิดีโอนี้ก่อนนะครับ
ตามไม่ทันแล้วเว้ย
คำอธิบายเกี่ยวกับชาวจันทรานะครับ ชาวจันทรานั้นมีลักษณะที่ไม่ค่อยต่างจากมนุษย์เท่าไหร่นัก นี่คือคำถามนะครับ เลือดของชาวจันทราเป็นสีอะไรเอ่ย หนึ่ง สีเขียว สอง สีน้ำเงิน สาม สีเงิน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสามครับ
ไม่ได้พวกแปลกๆหรือไงเนี่ย เฮ้ สีเงิน
ชาวจันทรานั้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือเวลาที่พวกเขาตกหลุมรักกัน
มนุษย์ต่างดาว ก็ตกหลุมรักด้วยเหรอ เหมือนมนุษย์เลยฮะ
ฝ่ายที่แข็งแกร่งกว่า จะกินฝ่ายที่อ่อนแอกว่า และก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆครับ เนื่องด้วยปัจจุบันนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องอัตราการเกิดลดลงเราจึงได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นครับ
อย่าพูดแบบเป็นเรื่องเล็กได้ไหมเนี่ย
แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอม เราก็ไม่กินหรอกนะคะ ถึงส่วนใหญ่ชาวจันทราจะยอมก็เถอะนะ ขอกินเธอได้ไหม
เอาสิก็ผีนะดิผมเป็นมนุษย์โลกนะเว้ย
เฮ้ย
ช่วยเลิกทำให้ผมเป็นตัวขัดอารมณ์ได้ไหมเนี่ย
ยังไงก็ตามนะครับ ถ้านายเผยแพร่เรื่องที่เธอเป็นชาวจันทราขึ้นมาแล้วก็ นายจะถูกลงโทษด้วยการตายสถานเดียว
ฉันน่าอยากกินคุณตอนเป็นๆอยู่นะคะ
ไม่ว่าทางไหนก็เหมือนจะตายก็ตายอยู่นี่หว่า
อืม
เอ๊ะ ตายหรือตาย
ความรักของฉันน่ะ มันรุนแรงมากซะจนอยากจะกินคุณเลยล่ะค่ะ จะสื่อไปถึงคุณไหมนะ
เอ๊ะ เฮ้ย จู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะ แถมยังอยู่ห้องเดียวกันอีกอะ คุณคาเกนครับ ช่วยทำตัวเหมือนมนุษย์โลกหน่อยจะได้ไหมครับ
<laughs> ทายโยคุงน่ะไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องมาเป็นห่วงคนอื่นสักหน่อยนะคะ มนุษย์ต่างดาวที่ปะปนอยู่ในโลกใบนี้ก็มีนะคะ ผู้ชายคนนั้นเองก็เป็นเหมือนกัน
เฮ้ย ซาโต้คุงห้องเบียร์เหรอ ล้อเล่นปะเนี่ย อ้าวอรุณสวัสดิ์ไทโย <laughs> เอ่อเอ่ออรุณสวัสดิ์ครับ เอ๋ใช่เด็กที่ย้ายมาใหม่หรือเปล่านะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ดวงจันทร์ เออไม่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 มีอะไรอ่ะยินดีที่รู้จักนะ เพิ่งเพิ่งดวงจันทร์เห็นเห็นน่ะซาโต้คุง ไงนายมาอยู่บนโลกใบนี้ได้แล้วเนี่ย ซาโต้คุงจากชมรมเบสบอล มีนั่นอยู่บนหัวแล้วจะไม่เป็นไรเหรอ มันไม่เด่นไปหน่อยหรือไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คนปกตินะมองไม่เห็นหรอกนะคะ
หายห่วงได้สินะ เออเออคือว่านะ ยังคิดจะกินผมอยู่หรือเปล่าอะ ถึงยังไม่ค่อยอยากถามเท่าไหร่ก็เถอะ
อืม อยู่แล้วสิคะ แต่ตอนนี้ยังอิ่มอยู่ งั้นก็คงไม่กินหรอกค่ะ
เฮ้ งั้นตั้งแต่นี้ไป ผมจะทำอาหารให้คุณคาเกนกินทุกวันเลยครับ
แต่งงานเหรอคะ
ไม่ใช่เว้ย
แต่เรื่องอาหารน่ะฉันดีใจจริงๆนะ
ให้ตายสิ อะไรอีกเนี่ย แสดงความรักออกมาโดยไม่รู้ตัวเหรอ
สวัสดีค่ะ ฉันมาจากอเมริกา ชื่อสกิซาโตะคาเกนค่ะ
เหมือนเตรียมกันไว้เลยแฮะ
ลูกครึ่งเหรอน่ารักจังเลยอะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
จี
อ๋อ ได้นั่งติดกันเลยสินะคะ
แจ๋วไปเลยนี่หว่าไทโย แต่นั่งข้างเด็กใหม่ด้วย
<laughs> ก็จริงอยู่นะ ที่เธอหน้าตาดีสุดๆไปเลย เฮ้ย มองมาทางนี้ด้วย อย่ามองฉันมันเป็นอาหารสิ
ขอกินจังมากินด้วยกันเถอะ ได้สิ วันนี้ซื้ออาหารจากร้านเอานะ อยากลองกินนี่มากเลยล่ะ นี่ มีอาหารญี่ปุ่นที่ชอบหรือเปล่าเนี่ย
เข้ากับคนอื่นได้แล้วสินะ
ยากเหมือนกันฮะ แต่ซูชิก็ดีนะ อ๋อ
ถูกทำเป็นหน้าซูชิแง่ๆเลย
อาเทมปุระ อา
เทมปุระเหรอน้ำลายไหลด้วยอ่ะ
ไทโยไหวอยู่หรือเปล่าแน่
อาแฮมเบอร์เกอร์
เนื้อบดสินะ
ข้าวกล่องที่ทำวันนี้เหรอ น่ากินจัง
อ่า อยากกินหรือเปล่าอ่ะ อ้าว ต้องกินผักด้วยสิอ่ะนี่มะเขือเทศนะ
อ้างม อืม
เฮ้อ นี่มันแย่ในหลายๆความหมายเลยนี่หว่า
อ้า อ้า
หลังเลิกเรียน
เฮ้อ เป็นวันที่โหดร้ายจริงๆอ่ะ
อืม หิวแล้ว
จะจะจะช่วยไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออะไรมาให้ก็แล้วกินแล้วกันนะ ถึงไม่อิ่มก็ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
อืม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 
จองเยอะเกินไปแล้วเว้ย
ฉันกินข้าวปั้นสามก้อนนานพอๆกับจ้องไทโยนั่นแหละงมงมงม
อ๋อใช่ ที่เธอบอกว่า เราเคยเจอกันมาก่อนนี่
ตอนนั้น เป็นตอนที่ฉันแอบมาเล่นที่โลกเมื่อสิบปีก่อนนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาทะเลที่โลกค่ะ แต่ชาวจันทราว่ายน้ำไม่ได้
ทำไมต้องทะเล
ในตอนนั้นเอง ที่ทะเล ไทโยก็ได้มาช่วยฉันเอาไว้
ฮะเริ่ม จำได้ลางๆแล้วฮะ
ในตอนนั้น
<laughs>
ฉันรู้สึก ตกหลุมรักเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายเลยค่ะ หลังจากนั้นพอกลับไปที่ดวงจันทร์ ฉันก็เฝ้ามองไทโยอยู่ตลอดเลยค่ะ แถมฉันก็ยังรู้อดีตของไทโย เรื่องที่เสียพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กเพราะอุบัติเหตุด้วย แล้วคนรอบตัวฉันก็ต่อต้านค่ะ ต่อต้านไม่ให้มาที่โลก แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะฉันตัดสินใจแล้ว ว่าจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับไทโยค่ะ ฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่จะได้คุยกับไทโยได้ ฉันรอเวลานี้มานานมากๆนานมากจริงๆ
ฮะ ถ้างั้น คุณคาเกน ก็มาที่โลก เพราะผมคนเดียวเลยนะสิ ไอ้แสงอาทิตย์บังหน้าเธอ ต้องเศร้าอยู่แน่ๆเลยสัญชาตญาณความเป็นแม่ของฉันมันกี ถ้าเธอไม่ถืออะไรแล้วก็นะ ผมจะรับฟัง ปัญหาให้ก็ได้นะ
ข้างบนหรือล่างดีล่ะ จะกินตรงไหนก่อนดี
ยังไม่จบกับเรื่องนี้อีกเหรอ คิดว่าผมเป็นทาโกยากิหรือไง ลืมที่เผลอใจเต้นตะกี้ไปซะ เพราะผมกลับบ้านแล้ว เอ๋
งั้น ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะไทโย
ฮะ อยู่ห้องข้างๆเองหรอเหรอ แค่อยู่ข้างๆก็อันตรายชิบหายแล้วนะ
ไทโย
เอ๊ะ
สักวัน ฉันจะต้องได้กินไทโยแน่นอน เพราะงั้น ได้โปรดดูแลฉันด้วยนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าจะไม่ยอมถูกกินนะ นางเอกผู้กินฝ่าย คาเกนจัง